คลิปนี้อาจารย์ดาจะพาทุกท่านปลดล็อกเสียทีอาการไม่กล้าพูดต่อหน้าคนเยอะๆ แค่สามเทคนิควิธีได้ผลแน่นอนค่ะ คุณเป็นแบบนี้ไหมคะ ไม่กล้าพูดต่อหน้าคนเยอะๆ เลยเลี่ยงแล้วก็บ่ายเบี่ยง ไม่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 อยากจะเจอกับการพูดต่อหน้าคนเยอะๆในที่สาธารณะ หรือวิ่งหนีมาหลายปี คลิปนี้อาจารย์ดาจะพาทุกท่านปลดล็อกเสียที แค่เทคนิค สาม วิธีนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ วิธีแรกค่ะ นั่นก็คือ จริง เห็นในความเป็นจริงค่ะ คนส่วนใหญ่เวลาที่จะทำอะไรสักอย่าง มันมักจะติดกับปัญหาแล้วก็อุปสรรค ที่มันมากับความคิด มากับทัศนคติ แล้วก็มาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ซะสูง หรืออาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นอีโก้ในตัวเรา ไม่มีความ perfect ในใดๆ ไม่มีการทำอะไรมีแต่ถูก แล้วก็ไม่มีความสมบูรณ์แบบค่ะ เพราะความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จริงโดยสมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ ความผิดพลาดเจอได้ในทุกๆสิ่ง ถ้าหากเรายอมรับความจริงข้อนี้ก็เท่ากับเราเข้าใจในความเป็นธรรมชาติและเป็นธรรมดา เมื่อความรู้สึกนึกคิดมันเกิดขึ้น จะตั้งอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วมันก็จะดับไป ทุกคนเป็นเหมือนกันเช่นนี้ค่ะ คนที่พูดเก่ง คนที่พูดดี เขาก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนที่เราเป็นในวันวันนี้ค่ะ แค่เขาก้าวข้ามผ่านมันไปแล้ว เขาเคยล้มแล้ว เขาเคยพลาดแล้ว แต่เขาลุกขึ้น เขาไปต่อ เขาแก้ไข เขาสู้ต่อ เขาไม่รอความพร้อม เขาไม่คอยความสำเร็จ แต่เขาเดินไปเพื่อให้เขาได้พบกับความสำเร็จ คนเราไม่ต้อง perfect แต่ให้ take action ทุกๆวันอาจจะไม่ใช่วันที่สวยงาม แต่มีความสวยงามเกิดขึ้นในทุกๆวันเสมอค่ะ ส่องกระจกแล้วก็บอกกับตัวเองว่า คนที่ดีที่สุด คนที่เก่งที่สุด คนที่ยอดเยี่ยมที่สุด นั่นคือคุณ เดี๋ยวเราไปฟังวิธีที่สองในคลิปหน้ากันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ